วันนี้ตอนเช้านะคะวันที่2ในการอยู่ที่นี่ น้องเห็นปาท่องโก๋น้องอยากจะลอง แต่ว่าน้องอยากจะลองขนมไข่อันนั้น ไข่เต่า เดี๋ยวน้องจะชี้ว่าน้องจะเอาลองอันหนึ่งคุณเอาอะไรปาท่องโก๋
Yeah.
Yeah, try. You want one?
Yeah. ต้องจ่ายเงินจับกับโทรศัพท์1 เหรียญ1 เหรียญ
ทุกอย่าง1 เหรียญ
20 บาททั้งหมด
20 บาทจ้ะ
ประมาณเหมือนกับเมืองไทยสำหรับปลาทองโก Yeah.
ประมาณเหมือนกับเมืองไทยนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าถามว่าน้องเป็นคนไทยใช่ไหมน้องบอกว่าใช่
อืม
เราพูดภาษาจีนไม่ได้แต่เราชี้เอาจ้ะ อันนี้จะเป็นขนมน้องจำชื่อไม่ได้ขนมอะไร ที่มันมีไส้อยู่ข้างใน น้องจะลองชิม อร่อยเนาะ
อืม
มันเหนียว
Yep หวานหรือเปล่าอ๋อมันมีถั่วใช่ไหม
โอเค you try you
Okay. Good for my tummy, but
Leave it.
เบาเบามันไม่มันมาก
เนี่ยมันไม่มันมาก ใหญ่มากจ้ะใหญ่มาก1 เหรียญ20 บาท
ทั้งหมดโรงเรียนอือฮึก็
ชิมดิกินเลย
มันกำลังกิน Yeah, it's good. มันไม่หวานมันไม่มันเนี่ยก็มันอยู่ในห้องรอเราเดี๋ยวเราอยากออกกำลังกาย
<laughs> อือฮึ อืม
หาอาหารของเทศของที่นี่
อือฮึหลังจากนั้นค่อยจะไปกินร้านอาหารทีหลัง
เออ เนี่ย
น้องพามากินอาหารตอนเช้าเป็นอาหารพื้นที่ของคนจีน มาดูที่เขาทำจ้ะเด็กน้องถ่ายให้เขาดูหน่อย
不要。
ไม่รู้อะไรจ้ะ
ขนมพวก
น้องคิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับอันนั้นบ้านเราหรือเปล่าเหรอเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ นี่แหละจ้ะเราจะมาหาอันนี้แหละ เอาไปกิน
มันคือสองอัน
เยอะสองอันมันใหญ่หลังจากนั้นเราจะเดินกลับจ้ะไป
มันใหญ่เออ
ใส่ไข่จ้ะ
ต้องใช้โทรศัพท์จ่ายเงิน รอโลก่อน
รอก่อน ตัดโย
อ่า
ใส่พริกไหม
ด้วย อือฮึ
นี่เหรอ เยอะ วันมอบอกเขาหน่อย
Yeah.
สามีวันนี้วันจันทร์ สามีบอกว่าจะพามาดู museum museum ปิดวันจันทร์
Yeah.
เราจะไปไหนทีนี้
ช้อปปิ้งที่นั่น มีถนนช้อปปิ้ง
อ๋อ
ถนนเดินช้อปปิ้งมีทุกอย่าง
โอเคหลังจากนั้น
เราจะดูรูปพัน
เพราะว่าโทมัสสนใจเกี่ยวกับกระดูกไดโนเสาร์อะไรประมาณนั้นจากของอะไรแบบ
Dinosaur, yeah. Tomorrow.
นั้น
Have a look here quickly.
อย่าจะเราจะเดินไปตรงนั้น นี่เป็นตัวอะไรไม่รู้นี่
Buffalo.
อันนี้จะเป็นควายจ้ะ
ควาย
ควายสมัยก่อนเนาะตัวใหญ่ บ้านเราก็ตัวใหญ่ อันนี้จะเป็นควาย
อันนี้ มันจะไม่เคยยากนะ
I know, but I just say จะเดินแถวๆนี้มันสวยดี เดินออกกำลังกาย เดินชมสวน ดูสิมีดอกไม้ขายด้วยร้านดอกไม้ ไม่รู้เขาขายหรือเปล่าแต่ว่า
Yeah, looks like.
เขาจัดสวนสวยมากๆเลยจ้ะพี่ๆจ๋าเขาทำสวนสวย โอเคนะคะ น้องจะเดินไปเรื่อยๆ ดูสิไปเขามาทำ
Geranium.
มันไม่เหมือนกับของวาเลนตันจะดูดอกมัน ดอกมันจะเล็กกว่า แต่อยู่ที่ต่างประเทศอากาศมันเนาะมันจะดอกใหญ่กว่า อันนี้ดอกแค่นี้เอง
Oh, and sculpture over there.
ดอกเล็กๆจ้ะ
Oh.
สวยมากๆเลย สวยสวยดอกไม้
อันนี้ก็ sculpture
เย้สวยมาก
อ่ะศิลปะ
บรรยากาศสวยเนาะ
ศิลปะ ฮะ
บรรยากาศสวย
Yeah.
ร่มรื่นสวย ประเทศเขาร่มรื่นนะ น้องชอบอะไรประเทศจีนมากที่สุด คือชอบประเทศเขาไม่มีฝุ่น ไม่มีมลพิษทางอากาศ แต่ว่าคนที่นี่สูบบุหรี่เยอะ คนจีนบุหรี่เยอะ เหม็นจ้ะ Daddy.
พร้อม
น้อง ยังอะ
แค่ทำวิดีโอถึงของอยู่โฟน สามีชอบศิลปะแบบนี้จ้ะ น้องก็เลยบอกว่า คุณก็ทำสิ น้องมากิน อาหารร้านอาหารแต่สั่งยากยากจ้ะ ทุกอย่างสั่งจากอะไรนะ Alipay ต้องกดต้องสแกน
Alipay
เราก็ไม่รู้เราเข้ามาเราบอกเขามาสั่งเขาบอกว่า Alipay Alipay
ที่เล็กเขาไม่บอกว่า Alipay เขาแค่ชี้โทรศัพท์หลังจากนั้น
เออที่ ใช่ที่แรกเขาไม่รู้หลังจากนั้นอ๋อเขา
หลังจากนั้นเขากลับมาบอกว่า
กลับมาบอกว่า Alipay ทุกอย่างสั่ง ไม่มีภาษาอังกฤษสามีต้อง translate ต้อง มันยากจ้ะหาร้านอาหารกินแต่ว่าน้องเดินผ่านมา น้องก็เลยเห็นว่าโอ้มีข้าวหน้าเป็ดน้องก็เลยอยากกินข้าวหน้าเป็ด ค่ะ เลมอนกับน้ำร้อนจ้ะ
น้ำร้อน ที่แรกจะไม่คิดว่ามันร้อนเลยมันร้อน
ทั้งหมด30เหรียญ อ๋อเซียเซีย จ้ะลูก น่าอร่อยมากๆเลย ไหมเป็ด
ในทุกสิ่งมีรสชาติของที่นี่
ใช่ อืม กินยากนิดหน่อยเพราะว่า herb หรือว่าอะไรของที่เมืองจีนนะมันจะคล้ายๆหมาล่าทั้งหมด สมุนไพรของเขาเป็นหมาล่า มันจะมีกลิ่นของเขาเองเอกลักษณ์ของเขาเอง แต่อร่อย เป็ดอุ๊บ sorry
เออ
อืม อืม
What tree you going, Tom?
เนี่ย โอ้เหมือนกับมาฆ่าฉันในนี้เลย It's cute. It's so out.
It's still out.
ไหน
Okay, let's go.
ท้องมาเมืองจีนฝนตกยังไม่หยุดเลยจ้ะพี่ๆจ๋า แต่ว่ามันไม่หนาวมันอากาศดี
Oh.
น้องไปดูตุ๊กตาให้จูเลีย ลาบูบู โอ้ยไม่ได้สักตัวจ้ะ มันหมดเขาขายหมด เอางั้นเราจะเดินไปแม่น้ำไป ฝนตก 2-3 วันน้องไม่สามารถใช้ กล้องเล็กได้น้องใช้ โทรศัพท์ของสามีตอนนี้มันกำลังเคลียร์จ้ะ อากาศดีมาก น้องมาตรงที่จุดเช็คอินของ เมืองจีน ทะเล แม่น้ำใหญ่มากสวยมาก สวยมากสวยไหมโทมัส
อาคารสูงอยู่นั่น
อาคารจ้ะ Yeah, I don't know but just say yeah ป่ะทางนู้นเราจะเดินไปหรือเปล่าคนเยอะมากจะเดิน ดูสิดูเรือสิเรือเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะจ้ะ น้องดีใจนะน้องได้มาจีนประเทศจีน จะเป็นอะไรนะ experience จะเป็น ประสบการณ์ที่ดี น้องคิดว่ามันค่อนข้างจะยาก น้องเข้าใจว่าทำไมคนมากับทัวร์เพราะว่าทัวร์จะจัดการทุกอย่างแต่ถ้าเรามาเองก็ดีเหมือนกันแต่ว่า <laughs> ต้องพูดภาษาจีนได้นิดหน่อยแล้วก็ต้องรู้ว่าแอปใช้ยังไง จ่ายเงินยังไงกินข้าวยังไงแท็กซี่ยังไงไปยังไงมายังไงน้องก็คิดว่ามันยากอยู่นะ
แท็กซี่ยังไง
สำหรับน้องเองน้องคิดว่ายากจ้ะ
คนคุย
เราจะไปไหนทีนี้ไปวัดหลังจากนั้นเราจะกลับ น้ำเขาก็คล้ายๆกับน้ำเจ้าพระยาบ้านเรา น้ำเขาจะเป็นสีออกขุ่นๆนิดหน่อย บ้านเรามันมีกลิ่น น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา น้องว่าสวยนะสวยมากๆเลย อาคารโบราณเยอะจ้ะอาคารเก่าอาคาร โบราณเก่าแก่ของเขาอย่างเงี้ย100 ปี50 ปีประมาณนั้นดูสิ มีแต่อาคารสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่า
เนี่ย
Crab crab <laughs>
ดัก
crab crab crab
crab เนี่ย crab
ค่ะ
ปูจ้ะปูโอเคกินเลย กินเลยครับ เนี่ย เนี่ย เสียเสีย
谢谢
เสียเสีย โทมัสกินอู้
เพราะว่า เพิ่งออกจากกา
I use the chopstick.
You what?
ใช้มือก็ได้โทมัสลูก I show you.
No, I can't long chopstick.
Yeah, you sure?
I've never tried chopsticks before. So how do I do it?
You hold it like
This
one of them
first,
like that, and then that one like that.
like a pencil?
แมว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 ไม่มีไม่มี
อ๋อแมว อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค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 
I ใช้สองอันด้วยกัน Yeah,
เนี่ยเสียเสียเสีย
yes, yeah. Point.
อืม อันนี้เป็นปู
รสชาติอะไรรสชาติ
อย่าสั่งอันนี้
ทะเล มันกับรสชาติมันกับคนกินน้ำทะเล นะ
แรงมาก ไม่อร่อย ตอนนี้เรามาช้อปปิ้ง แถวแถวถ้าเป็นสิงคโปร์ก็คล้ายๆกันกับ ออเชิร์ดบ้านเรา ออเชิร์ดไม่ใช่บ้านเราคล้ายๆกับถนนออเชิร์ดอยู่ที่สิงคโปร์จ้ะจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งโทมัสไม่ได้มานะโทมัส
ว่าไอ้
เหนื่อยเขาอยู่โรงแรม จะเฉียงไป
เร็วเร็ว
ก็จะเป็นประมาณนี้ สวยนะ
ไม่ใช่สถานนักเดีย
I know พี่ๆจะเห็นว่ามีแต่รถไฟฟ้า
อันนี้เนาะ
บางครั้งก็จะเป็นรถน้ำมันเหมือนกันแต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็น รถ EV มากกว่าจะเป็นของ ที่นี่ รถไม่เยอะนะคะเพราะว่าเขาควบคุมคุณภาพของรถมันก็เลยมีไม่เยอะ ถามว่าฝรั่งเยอะไหมฝรั่งไม่เยอะจ้ะนานๆทีจะเห็นกลุ่มฝรั่งสักคนหนึ่งเดิน
เงียบเหรอ
เงียบมาก ฝุ่นก็ไม่มี ฝุ่นควันไม่มีดูพี่ๆดูสิ มันไม่มีฝุ่นควันนะดูใบไม้น้องไม่ได้โกหกนะ มันไม่มีขุ่นถ้าเป็นบ้านเราใช่ไหมเขม่ารถนี่จะเต็มเลย มันไม่ใช่ฝนตกถูกมันนะแต่ว่าน้องสังเกตว่า เมื่อเวลาน้องมา ที่นี่น้องจะสังเกตว่าที่นี่เขียว เขียวมากๆเลย
อ๋อด้วยครับควบคุมรถ
เขาควบคุมคุณภาพของรถด้วย
อ่าความ
หมายถึงว่าเขาจำกัดเขาจะไม่ให้คน
จำนวน
มีรถเยอะ
เขาจำกัดจำนวน
เขาจำกัดจำนวนรถ เหมือนกับสิงคโปร์จ้ะ ป่ะเดิน เดินสบาย พี่เห็นรถหรือเปล่า สวยไหมคะอาคาร โทมัสไม่มาโทมัสไม่ชอบช้อปปิ้ง ป่ะเดิน อันนี้ดอกไม้สดอ้วนอย่าเพิ่งไป ดอกไม้เขาสวยมากๆเลยนะอันนี้คือดอกไม้สด พี่ๆเห็นไหมดอกไม้สด ดอกไม้สวยมากๆเลยอ่ะสวยๆ Hang on นี่คือสวนดอกไม้ของเขา บนถนนนะสวยมาก อันนี้เหมือนดอกอะไรบ้านเราเห็นไหมสวยสวย สวยมากๆเลย ถนนนี้ ซอยใช่เส้นซอยไหม
ครับ
น้องชอบตรงที่มันไม่มีควัน รถไม่มีควัน ไม่มีมลภาวะทางอากาศเลย อันนี้ดอกไม้จริงนะ นี่ดอกไม้จริง สวยมากๆเลยอ่ะ สวยมากไหม อันนี้จะเป็นถนนปิด
ก็ต้องรับทางแน่นอน
อยากกลับทางไหน
เนี่ยอันนี้สวย
อันนี้สวยมากๆเลยจ้ะอันนี้จะเป็น อาคารโบราณที่เขาทำ คนมาเดินคนมาเที่ยว ดูอาคารสวยๆสวยมากๆเลย
ก็กลับทางแน่นอนก็ชอบ
อ๋อเว้
เจอตัวนี้
จะให้พี่ๆเห็นพี่ๆคงเห็นแล้วล่ะนะโอเคนะคะ
เนี่ย
อู้หมาตัวใหญ่มากๆเลยดูสิ ตัวใหญ่มาก